การให้อภัยคือคุณธรรม แต่การให้อภัยซ้ำซากกับคนที่ไม่สำนึกคือการทำลายตัวเอง ในทางธรรมการให้อภัย ถือเป็นหนึ่งในความเมตตาอันสูงส่ง เป็นคุณธรรมของผู้มีจิตใจงดงามเยือกเย็น และมีเมตตาธรรมเหนือผู้ใด แต่ในอีกด้านหนึ่งที่คนจำนวนมากมองข้ามก็คือ การให้อภัยที่ผิดคน การให้อภัยที่ไม่มีขอบเขต การให้อภัยกับคนที่ไม่มีสำนึกผิดใดๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเมตตา ไม่ใช่ความสง่างามทางจิต แต่มันคือดาบที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจของเราเองทีละนิดทีละหนจนเราล้มทั้งยืนในที่สุด ในสังคมที่ยกย่องความใจดีความอดทน และการให้อภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หลายคนเลยเข้าใจผิดว่า ยิ่งให้อภัยยิ่งเป็นคนดี ยิ่งเงียบยิ่งสูงส่ง ยิ่งทนยิ่งได้บุญ แต่ความจริงที่แหลมคมและตรงไปตรงมาก็คือ คนบางคนไม่สมควรได้รับการให้อภัยอีกแล้ว เพราะเขาไม่ได้สำนึกผิด เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลง เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บใดๆจากสิ่งที่เขาทำกับเราเลย กลับกันเขาเคยชินและได้ใจกับความใจดีของเรา และยิ่งทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหัวใจเราไม่เหลือชิ้นดี ความเมตตาต้องมีขอบเขตความดีต้องมีปัญญา ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เรายอมทนให้ใครทำร้ายโดยไม่มีขอบเขต พระองค์สอนให้เรามีเมตตา แต่ต้องประกอบด้วยสติและปัญญา เมตตาที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาคือการทำลายตัวเอง เพราะเราจะกลายเป็นคนที่ยกโทษให้คนผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ให้เขาได้รับผลของกรรมเลย ในเมื่อเรายังให้อภัยอยู่เสมอ แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้เรียนรู้จากการกระทำของตนเอง เมื่อไหร่กรรมจะได้ทำหน้าที่ของมัน ในเมื่อทุกครั้งที่เขาทำร้ายเราเรากลับยื่นความใจดีให้โดยไม่มีขีดจำกัด บางครั้งการที่เขาไม่รู้จักกรรม ก็เพราะเรานี่แหละ ที่ยังยื่นหน้าไปรับกรรมแทนเขาอยู่ทุกวัน อย่าปล่อยให้ความใจดีกลายเป็นหลุมฝังกลบความสุขของตัวเอง หัวใจของเราก็มีลมหายใจ หัวใจของเราก็มีความเหนื่อยล้า และหัวใจของเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้อภัยใครบางคนอีกต่อไป เพราะเขาไม่ได้ต้องการโอกาส เขาแค่ต้องการเครื่องรองรับความผิดของเขา และเราคือเหยื่อที่เขารู้ว่าจะให้อภัยอยู่เสมอ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องตื่นรู้ว่า การให้อภัยไม่ใช่การยอมให้เขาทำผิดอีก แต่คือการวางมือปล่อยเขาให้เผชิญกับกรรมของเขาเอง และเรา ต้องก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีแต่บั่นทอน เพื่อกลับคืนสู่ชีวิตที่สงบสมดุลและเปี่ยมด้วยพลัง ข้อหนึ่ง การให้อภัยไม่ใช่การเปิดประตูให้เขาทำร้ายเราได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า การให้อภัยคือคุณธรรมที่สูงส่งเป็นคุณสมบัติของจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถปล่อยวางความโกรธความแค้นและความเจ็บปวดได้พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญเมตตากรุณา และการวางใจที่สงบแต่พระองค์ไม่เคยสอนให้เรายอมให้ใครมาทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่มีการรู้เท่าทันหรือไม่มีการวางขอบเขตที่ชัดเจน หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าความดีคือการให้อภัยเสมอไม่ว่าใครจะทำอะไรกับเรา แต่ในทางธรรมที่แท้จริงการให้อภัยต้องมีปัญญาหากปราศจากปัญญาเมตตานั้นอาจกลายเป็นการเปิดช่องให้ตนเองตกเป็นเหยื่อของกรรมคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้อภัยไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาไม่สำนึกเลยอย่าปล่อยให้เขาทำลายเราอีก หากมีใครสักคนหนึ่งทำร้ายเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งคำพูดที่ทำลายหัวใจการกระทำที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีหรือแม้แต่การหลอกใช้ความดีของเราเพื่อผลประโยชน์ของเขา ในครั้งแรกเราให้อภัยได้ ในครั้งที่สองอาจยังพอเข้าใจได้ว่าเขาอาจเผลอ แต่หากมันเกิดซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ จนกลายเป็นรูปแบบพฤติกรรมและเขาไม่แสดงออกถึงความสำนึกผิดใดๆเลยนั่นไม่ใช่คนที่ควรได้รับการให้อภัยอีกต่อไป เพราะความดีของเราจะกลายเป็นเครื่องมือให้เขาทำชั่วอย่างไม่สำนึกผิด พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า บุคคลไม่ควรคบคนพาลแม้เขาจะเป็นญาติพี่น้องก็ตามเพราะคนพาลนำภัยมาให้แม้ในยามที่ดูเหมือนไม่มีภัย หยุดให้อภัยไม่ใช่เพราะเกลียดแต่เพราะรู้ว่าเมตตาผิดที่จะทำร้ายทั้งเขาและเรา เมื่อเราให้อภัยคนที่ไม่สมควรให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราไม่ได้แค่ทำร้ายตัวเองเท่านั้นแต่เรายังทำให้เขาไม่เคยเรียนรู้เรื่องกรรมเลยสักนิดเพราะเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็จะยกโทษให้อยู่ดี นี่จึงกลายเป็นกับดักของเมตตาที่อันตรายที่สุดในชีวิตคนดีจำนวนมาก เรากำลังทำร้ายเขาอย่างลึกโดยไม่รู้ตัวเพราะเราไม่ปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ ผลของการกระทำของตัวเอง เขาเลยไม่รู้จักคำว่ากรรม เขาเลยไม่รู้จักคำว่าขอบเขต เขาเลยไม่เคยหยุดทำร้ายคนดีๆอย่างเรา กรรมจะทำหน้าที่ของมัน เมื่อเราก้าวออกมาจากบทบาทผู้ให้อภัยซ้ำซาก การให้อภัยนั้นเป็นเรื่องดีแต่การให้อภัยแบบไม่รู้จบกับคนที่ไม่เคยคิดเปลี่ยนแปลงตนเองคือการขวางทางกรรม คนบางคนไม่รู้สึกผิดจนกว่าจะเจอกับผลของการกระทำ และผลของการกระทำนั้นจะไม่เกิดขึ้นหากเรายังคงอยู่ตรงนั้นยอมทน และให้อภัยเขาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งการให้อภัยที่ดีที่สุดคือ การวางมือและปล่อยให้เขาได้รับกรรมที่เขาสร้าง ไม่ต้องอาฆาตไม่ต้องจองเวรไม่ต้องตอบโต้แต่แค่ถอยออกมาและเงียบให้กรรมทำงาน การให้อภัยเป็นเรื่องดีแต่ต้องมีปัญญา การให้อภัยแบบไม่มีขอบเขตจะกลายเป็นการทำลายตัวเอง คนที่ทำชั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่สมควรได้รับการยกโทษ แต่ควรได้เรียนรู้จากผลของกรรม การหยุดให้อภัยไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะเรารักตัวเองพอที่จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายซ้ำอีก จงปล่อยให้กรรมทำงานแล้วเราเดินออกมาด้วยใจที่สงบและเข้มแข็ง ข้อ สอง ใจดีเกินไปกับคนผิดซ้ำซากคือการทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภทที่เราต้องแยกให้ออกให้ชัด คือคนที่ควรได้รับโอกาสกับคนที่ควรได้รับผลกรรม คนดีบางคนเผลอใจอ่อนเกินไปให้โอกาสกับคนผิดแบบไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความเข้าใจผิดว่าความใจดีความสูงส่ง แต่ในความเป็นจริงความใจดีที่เกินพอดีอาจกลายเป็นกับดักชีวิตที่บั่นทอนทั้งใจเรา และยิ่งผลักดันให้คนเลวยิ่งเลวลงอย่างไร้ขอบเขต ใจดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่ได้สำนึกเขากำลังเคยชิน เมื่อเรายอมให้อภัยคนที่เคยโกหกดูถูกทำลายความเชื่อใจ หรือทำลายศักดิ์ศรีของเราเป็นครั้งที่หนึ่งเขาอาจรู้สึกผิด แต่เมื่อเรายกโทษให้ครั้งที่สองครั้งที่สามโดยไม่มีการวางเงื่อนไข ไม่มีการแสดงจุดยืน ไม่มีการถอยออกมาเพื่อปกป้องตัวเอง เขาก็จะเริ่มเคยตัว เขาเริ่มมองว่า ความดีของเราคือจุดอ่อน ความนิ่งของเราคือการยอม ความให้อภัยของเราคือโอกาสที่จะทำซ้ำอีก และที่เลวร้ายที่สุดคือเขาจะไม่เคยเห็นคุณค่าของความดีนั้นอีกเลย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้ทันไม่ใช่ให้เราตกเป็นเหยื่อ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามิได้สอนให้เรานิ่งเฉยเมื่อเผชิญกับอธรรมหากแต่สอนให้เรามีสติ และปัญญารู้ว่าเมื่อไรควรเมตตาและเมื่อไรควรหยุดเกี่ยวข้อง บุคคลพึงคบหาสัตบุรุษผู้มีธรรมพึงละเว้นจากคนพาลแม้เขาจะพูดเพราะและมีไมตรี ความโดยในจากพระไตรปิฎก เพราะอะไร เพราะคนพาลที่ไม่มีสติไม่มีศีลไม่มีธรรมจะมองความดีของเราเป็นเครื่องมือในการเอาเปรียบ เขาไม่เกรงกลัวบาปไม่สะทกสะท้านกับกรรม และไม่สนใจว่าคนดีจะต้องบอบช้ำแค่ไหนตราบใดที่เขาได้ประโยชน์ เมตตาแบบไร้ขอบเขตคือการทรยศต่อตัวเอง ถ้าเราเมตตาคนอื่นจนลืมเมตตาตัวเองนั่นคือความไม่เป็นธรรมต่อตัวเรา เมตตาที่แท้จริงต้องเริ่มจากการมีเมตตาต่อตัวเองก่อนต้องรู้จักปกป้องจิตใจตัวเองจากคนที่ไม่มีความเกรงกลัวต่อกรรม คนที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่รู้สึกผิดควรได้รับการปล่อยให้เจอผลของการกระทำตนเองไม่ใช่ได้รับการยกโทษอีก เพราะการให้อภัยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สนับสนุนการทำชั่วทางอ้อม เป็นพันธมิตรของความพลาด เป็นตัวรวมกรรมโดยไม่รู้ตัว อย่าคิดว่ายอมให้เขาทำเราเพราะเราเป็นคนดี แท้จริงแล้วคนดีที่แท้จริงจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำลายความสงบของจิตใจซ้ำๆแล้วเรียกตัวเองว่าเมตตา การหยุดให้อภัยคือการหยุดวงจรแห่งความเจ็บปวด การให้อภัยที่ไร้ขอบเขตเป็นการเปิดประตูให้ความทุกข์เข้ามาในชีวิตซ้ำๆ หากเรายังไม่กล้าปิดประตูนั้น เราจะไม่มีวันออกจากความเจ็บ เราจะไม่มีวันได้เห็นว่าตัวเองมีค่ามากกว่าการถูกทำร้าย บางคนยังคงให้อภัยเพราะกลัวว่าจะดูใจร้าย แต่แท้จริงแล้วการที่เราปล่อยให้ตัวเองถูกทำร้ายซ้ำๆ โดยไม่ลุกขึ้นปกป้องตัวเองนั่นต่างหากคือความใจร้ายที่สุดต่อจิตวิญญาณของตัวเราเอง หยุดเธอหยุดให้อภัยคนที่ไม่เคยรู้สึกผิด ปล่อยให้เขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาสร้างไว้ด้วยตัวเขาเอง นั่นแหละคือบทเรียนที่แท้จริง และนั่นคือจังหวะที่กรรมจะเริ่มทำหน้าที่ของมัน ใจดีเกินไปกับคนผิดซ้ำซากไม่ใช่ความเมตตาแต่คือการทำร้ายตัวเอง คนเลวจะเคยชินกับการได้รับโอกาสมากกว่าสำนึกผิด พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เมตตาอย่างมีปัญญาไม่ใช่ตกเป็นเหยื่อ หยุดให้อภัยไม่ใช่เพราะใจแคบแต่เพราะเรารักตัวเองพอที่จะไม่ยอมให้ความเจ็บเกิดซ้ำ การหยุดเกี่ยวข้องกับคนพาลคือการให้เขาเผชิญผลกรรมของเขาเองอย่างเต็มที่ ข้อ สาม คนที่ไม่เคยสำนึกผิดควรได้รับบทเรียนจากผลกรรมไม่ใช่ได้รับโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ลึกที่สุดในหมู่คนดีคือความเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสเสมอ แต่ในโลกแห่งความจริง และในทางธรรมของพระพุทธเจ้าเราควรเรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนสมควรได้รับโอกาสแบบไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นชัดว่า กรรมคือเครื่องมือยุติธรรมที่สุดในจักรวาล ทุกสิ่งที่เราทำย่อมย้อนกลับมาหาเราเสมอ คนที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่มีความละอายไม่มีความสำนึก และยังกล้ามาทำร้ายผู้อื่นอย่างไร้เมตตา ควรได้รับผลแห่งการกระทำของเขาไม่ใช่ได้รับการให้อภัยเพื่อทำผิดซ้ำอีก โอกาสที่ไม่มีขีดจำกัดสนามฝึกความเลวให้กล้าแข็ง หากเรายังยื่นโอกาสให้กับคนที่ไม่เคยรู้จักคำว่าสำนึกผิด เรากำลังทำหน้าที่ไม่ต่างจากคนที่เปิดประตูให้โจรเข้ามาปล้นใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรากำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ความชั่วเติบโต เรากำลังฝึกให้เขาไม่กลัวบาป และสุดท้ายเขาจะไม่หยุด เพราะในใจเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะทำร้ายเรามากแค่ไหนเราก็ให้อภัยอยู่ดี เมื่อนั้นคนพาลจะไม่เกรงกลัวใดๆอีกต่อไป ทั้งบาปทั้งกรรมและคำว่าธรรมไม่มีความหมายสำหรับเขาเลย กรรมจะไม่ทำงานถ้าเรายังรับหน้าที่แทนกรรม คนที่ควรได้รับผลกรรมจะไม่มีวันได้รับบทเรียนจากชีวิต ถ้ายังมีคนคอยยื่นมือช่วย ยกโทษให้ หาเหตุผลให้แทน หรือแม้แต่กลัวว่าเขาจะเจ็บปวดเกินไปถ้าเราตัดเขาออกไป แต่ความจริงคือ เราไม่มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของเขา เขาเลือกทำร้ายเรา เขาเลือกไม่สำนึก เขาต้องรับผิดชอบต่อกรรมที่เขาก่อเอง จงวางมือแล้วถอยออกมา ให้กรรมทำหน้าที่ของมัน และปล่อยให้เขาได้เรียนรู้จากความจริงไม่ใช่เรียนรู้จากความใจดีของเรา การปล่อยให้เขาได้รับกรรมไม่ใช่การพยาบาทแต่มันคือธรรม หลายคนกลัวว่าหากเราหยุดให้อภัยจะกลายเป็นคนอาฆาตพยาบาทจองเวร แต่แท้จริงแล้วการวางเฉย โดยไม่ไปสาปแช่งไม่ไปตอบโต้ไม่ไปอธิบายใดๆ คือเมตตาแบบสงบและคือการวางเฉยแบบผู้รู้ทันกรรม ไม่ต้องไปขอให้เขาเจอสิ่งเลวร้าย ไม่ต้องไปสาปแช่งให้เขาทุกข์ทรมาน แค่หยุดให้อภัยเขาในใจ หยุดมองว่าเขาคือเหยื่อของชีวิต หยุดเข้าใจผิดว่าเราต้องช่วยเขาตลอดไป แล้วเชื่อมั่นว่า กรรมจะไม่ลืมใคร ไม่ใช่ทุกคนสมควรได้รับโอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่า คนที่ไม่เคยสำนึกผิดควรได้เรียนรู้จากผลของกรรมไม่ใช่จากความใจดีของเรา การช่วยเหลือคนผิดซ้ำซากเท่ากับขัดขวางกรรม หยุดให้อภัยไม่ใช่พยาบาทแต่คือการปล่อยให้กฎแห่งธรรมดำเนินไปอย่างยุติธรรม ข้อ สี่ การให้อภัยที่ไม่รู้จักจบคือการแบกบาปของคนอื่นไว้บนบ่าของเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราปล่อยวางจากสิ่งที่เป็นทุกข์ไม่ใช่ให้เราแบกความทุกข์ของผู้อื่นเอาไว้โดยไม่จำเป็น หลายครั้งที่เราให้อภัยไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่าเราเป็นคนดี แต่ในความเป็นจริงเรากำลังเผลอรับบาปแทนคนผิดโดยไม่รู้ตัว การให้อภัยในครั้งแรกอาจเป็นการตัดเวรตัดกรรม แต่การให้อภัยครั้งที่สี่ ห้า หก โดยที่อีกฝ่ายไม่เคยสำนึกเลยแม้แต่น้อย นั่นไม่ใช่ธรรมะ นั่นคือความประมาท นั่นคือการปล่อยให้บาปของเขากลายเป็นความเจ็บในใจเราที่ฝังลึกและยากจะเยียวยา การให้อภัยที่ไม่มีปัญญาคือกับดักที่แฝงด้วยทุกข์ หลายคนพูดว่าให้อภัยแล้วจะสบายใจ แต่ถามใจตัวเองให้ชัดเถิด ให้อภัยแล้วเขาหยุดไหม ให้อภัยแล้วเขาสำนึกไหม หรือเราแค่บอกตัวเองว่าให้อภัยทั้งที่ภายในยังเจ็บยังปวดยังอัดแน่นไปด้วยความทุกข์ที่ไม่ได้รับการปลดปล่อย การให้อภัยโดยไม่ใช้ปัญญา การหลอกตัวเองว่าเราปล่อยแล้ว แต่ความจริงคือ เรากำลังปล่อยให้คนที่ทำร้ายเราเหยียบเราในใจทุกวัน เรายิ่งให้อภัยเขายิ่งได้ใจ เรายิ่งเงียบเขายิ่งกล้าทำร้าย เราไม่ตอบโต้อะไรเพราะเราคิดว่าเราเหนือกว่า แต่ลึกๆเรารู้ว่าเราเริ่มหายใจไม่ออกกับความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความไม่เป็นธรรม หยุดให้อภัยแล้วคืนบาปคืนกรรมให้เจ้าของที่แท้จริง จำไว้ว่า บาปเป็นของใครก็ให้เขารับผิดชอบเอง เราไม่ต้องช่วยแบก เราไม่ต้องยกโทษจนเขาลืมผิด เราไม่ต้องทนเจ็บเพื่อรักษาภาพของความเป็นคนดี หากคนคนหนึ่งทำผิดแล้วยังทำผิดซ้ำ หากเขารู้ว่าเรายังให้อภัยแล้วเขาใช้โอกาสนั้นในการทำร้ายเราอีก จงหยุด หยุดทันทีและปล่อยให้เขาอยู่กับผลของการกระทำ โดยไม่มีเราคอยเป็นหมอนรองรับบาปให้เขาอีกต่อไป คนบางคนจะไม่มีวันเปลี่ยนถ้ายังมีคนอย่างเราให้อภัยเขาอยู่เสมอ เราทำดีมาตลอด เราไม่เคยคิดร้าย เราให้อภัยแม้ตอนที่น้ำตาไหล เราอดทนจนหัวใจบอบช้ำแทบไม่เหลือชิ้นดี แต่คนบางคนจะไม่มีวันเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเขาเลวโดยสันดาน แต่เพราะเขารู้ว่าเราจะให้อภัยเสมอ คนแบบนี้ไม่ต้องสอนด้วยคำพูด เขาต้องเรียนรู้จากผลของกรรมเท่านั้น เพราะเมื่อเขาไม่เคยเจ็บจากการกระทำของตัวเอง เขาก็ไม่มีวันรู้ว่าเขาทำให้คนอื่นเจ็บเพียงใด การให้อภัยโดยไม่มีปัญญาคือการแบกบาปของคนอื่นไว้โดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่ทุกคนควรได้รับการยกโทษซ้ำๆโดยไม่เรียนรู้ การหยุดให้อภัยคือการคืนบาปคืนกรรมให้เจ้าของที่แท้จริง ถ้าเรายังเป็นคนที่คอยให้อภัยคนผิดก็จะไม่เคยเปลี่ยน คนบางคนต้องเรียนรู้จากผลกรรมไม่ใช่จากความดีของเรา ข้อ ห้า ความนิ่งเฉยของเราอาจไม่ใช่ความสงบ แต่คือความเจ็บที่เราเก็บไว้เงียบๆ หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการเงียบการนิ่งเฉยการให้อภัยซ้ำๆคือธรรมะที่แท้จริง แต่ในความเป็นจริง ความนิ่งของเราบางครั้งก็ไม่ได้มาจากความสงบ แต่มาจากความเจ็บลึกๆที่ไม่รู้จะระบายออกอย่างไร เราจึงเลือกเงียบ เราจึงเลือกให้อภัย แต่ในใจลึกๆกลับเต็มไปด้วยรอยแผลที่สะสมจนกลายเป็นความทุกข์เรื้อรังที่เราไม่ยอมรับ ความเงียบไม่ใช่ธรรมะถ้ามันทำให้เราทุกข์อยู่ข้างใน ธรรมะไม่เคยสอนให้เราหลอกตัวเอง ถ้าเรากำลังเงียบทั้งที่ในใจเราอยากกรีดร้อง ถ้าเรากำลังให้อภัยทั้งที่ในใจเรายังไม่เคยหายเจ็บ นั่นไม่ใช่ธรรมะ แต่นั่นคือการฝืนใจตัวเองอย่างโหดร้าย ธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่การกดความรู้สึก แต่คือการรู้เท่าทันความรู้สึกและวางมันลงอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเข้าใจทุกข์ไม่ใช่เก็บทุกข์ไว้เงียบๆ หากการให้อภัยที่เราทำกลายเป็นการเก็บทุกข์สะสมจนใจอ่อนล้า จงรู้ไว้ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมแต่เรากำลังทำลายตัวเองอย่างช้าๆ หยุดเงียบเพื่อให้ความยุติธรรมกับหัวใจตัวเอง ในหลายความสัมพันธ์คนดีมักเป็นฝ่ายเงียบ เพราะเขาไม่อยากมีเรื่อง เพราะเขาอยากรักษาความสงบ แต่สุดท้ายแล้วความเงียบนั้นกลายเป็นกำแพงที่ขังใจตัวเองไว้กับความเจ็บปวด คนที่ทำผิดยังคงใช้ชีวิตของเขาต่อไป แต่เรากลับต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความทรมานเงียบๆที่ไม่มีใครมองเห็น ถึงเวลาแล้วที่เราจะหยุดเงียบ หยุดให้อภัย หยุดยอมรับสิ่งที่ไม่ยุติธรรม แล้วลุกขึ้นมาปกป้องหัวใจตัวเองอย่างที่ควรจะเป็น เราไม่จำเป็นต้องอดทนกับคนที่จ้องจะทำร้ายเรา ในโลกนี้ไม่มีธรรมะบทไหนสอนให้เราต้องอดทนอยู่กับคนที่ทำให้เราเจ็บซ้ำๆ ความอดทนที่แท้จริงไม่ใช่การทนกับความเลวของคนอื่น แต่คือการอดทนในการรักษาศีลของตน อดทนในการไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ แต่ไม่ใช่อดทนให้ใครมาเหยียบย่ำจิตใจซ้ำๆ โดยไม่เคยปกป้องตัวเอง เพราะธรรมะไม่เคยสอนให้เราเป็นเหยื่อของความชั่ว ธรรมะสอนให้เราเห็นความจริงและปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่คู่ควร ความเงียบของเราอาจไม่ใช่ธรรมแต่เป็นความเจ็บที่เรายังไม่ยอมปล่อย ธรรมะไม่ใช่การกดความรู้สึกแต่คือการรู้เท่าทันและวางลงอย่างมีสติ หากการให้อภัยทำให้เราทุกข์เราควรหยุดมัน และหันมาเมตตาตัวเอง ไม่จำเป็นต้องอดทนอยู่กับคนที่ทำให้เราเจ็บซ้ำๆ หยุดให้อภัยแล้วคืนความยุติธรรมให้ใจตัวเอง ข้อ หก การถอยออกมาเงียบๆอาจคือการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อให้เขาได้พบกับกรรมของตัวเอง ในหลายความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และการถูกทำร้ายซ้ำๆเรามักลังเลใจว่า ควรให้อภัยต่อไปหรือควรตัดเขาออกจากชีวิตดี หลายคนเลือกให้อภัยเพราะกลัวว่าการเดินออกมาคือการใจร้าย แต่ในความเป็นจริงแล้วบางครั้งการถอยออกมาอย่างเงียบๆ โดยไม่พูดไม่โกรธไม่อธิบายไม่จองเวรใดๆ คือการให้อภัยในระดับสูงสุด เพราะเราปล่อยให้เขาเผชิญกับผลแห่งการกระทำของเขาเอง โดยไม่มีเราคอยรับความเจ็บปวดแทนเขาอีกต่อไป ถอยเพื่อปกป้องใจตัวเองไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเข้มแข็งพอจะไม่ทน การเดินออกจากคนที่ทำร้ายเราได้ซ้ำๆไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าการให้อภัยเสียอีก เพราะคนดีหลายคนมักมีใจเมตตาอ่อนโยนและหวังว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนได้ แต่ความจริงอันโหดร้ายก็คือ คนบางคนไม่มีวันเปลี่ยนถ้ายังมีเราอยู่ตรงนั้นให้เขาเหยียบย่ำ เมื่อเขาไม่เคยต้องรับผลของสิ่งที่เขาทำ เขาก็จะไม่มีวันหยุดทำร้าย เพราะฉะนั้นการถอยเงียบ ไม่ใช่การอ่อนแอ แต่คือการบอกตัวเองว่าฉันพอแล้ว พอที่จะไม่ให้ใครมาทำลายหัวใจฉันอีก ถ้าเขาไม่เคยได้เจอกับกรรม เขาจะไม่มีวันเชื่อในคำว่ากรรม พระพุทธเจ้าสอนว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นเจ้าของกรรมเป็นทายาทแห่งกรรมกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คำสอนนี้คือกฎธรรมชาติของชีวิต ใครทำกรรมอะไรไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นไม่มีใครเลี่ยงได้ แต่ถ้าเรายังอยู่ตรงนั้น ยังให้อภัยยังยอมให้เขากระทำ ยังยื่นมือให้เขาใช้เราเป็นเครื่องรองรับผลกรรมของเขา เราก็กลายเป็นผู้ขัดขวางธรรมชาติของกรรมโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราถอยออกมา เขาจะต้องเผชิญหน้ากับโลกของเขาเอง ไม่มีเราคอยปลอบ ไม่มีเราคอยรับผิดแทน ไม่มีเราคอยอภัยให้ทุกครั้ง วันนั้นแหละ กรรมจะเริ่มทำหน้าที่ของมันอย่างแท้จริง การให้อภัยไม่ใช่การอยู่ต่อ แต่คือการปล่อยให้เขาเดินไปตามทางของเขาโดยไม่มีเรา เราควรให้อภัยเพื่อให้ใจเราไม่ขุ่นมัว แต่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่เดิมเพื่อพิสูจน์ว่าเรายังใจดี บางครั้งการให้อภัยที่ดีที่สุด คือการยิ้มเงียบๆแล้วหันหลังเดินออกมา ไม่ต้องประกาศไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องร้องขอให้เขาเห็นคุณค่าของเรา แต่จงเดินออกมาเพื่อให้ตัวเรากลับไปสงบ และปล่อยให้เขาเผชิญกับผลของสิ่งที่เขาทำด้วยตัวเอง การถอยออกมาอย่างเงียบๆคือการให้อภัยในระดับสูงสุด เราไม่จำเป็นต้องทนอยู่ตรงนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าเราเป็นคนดี ถ้าเขาไม่เคยเผชิญกรรมเขาก็จะไม่เคยเปลี่ยน ถ้าเรายังอยู่ตรงนั้นกรรมจะไม่มีวันได้ทำงาน การให้อภัยไม่ใช่การอยู่ต่อแต่อาจคือการปล่อยให้เขาเดินไปตามทางของเขา โดยไม่มีเราอีกต่อไป ข้อ เจ็ด เมื่อเราถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษชีวิตเราจะเบาขึ้นและกรรมของเขาจะเริ่มทำงาน จุดเปลี่ยนของชีวิตมักไม่ใช่วันที่เราร้องไห้หนักที่สุด แต่คือวันที่เราหยุดร้องไห้ หยุดอธิบาย หยุดเรียกร้อง และตัดสินใจถอนตัวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเราอย่างเงียบๆ คนดีมักกลัวว่า ถ้าฉันเดินออกมาเขาจะอยู่ได้ไหม ถ้าไม่ให้อภัยเขาจะรู้สึกผิดหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ทนต่อไปฉันจะกลายเป็นคนใจร้ายหรือไม่ แต่ในความจริงคือ เรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องใจตัวเอง เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกความสงบ และเรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะไม่ให้อภัยคนที่ไม่เคยสำนึกเลยแม้แต่น้อย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมทนอยู่ตรงนั้น การให้อภัยเป็นการปลดปล่อยใจของเราไม่ใช่การให้ใบอนุญาตให้เขาทำชั่วได้อีก เมื่อเราถอนตัวเราไม่ได้เกลียดเขา แต่เราแค่ไม่ยอมให้เขามีอำนาจเหนือจิตใจของเราอีกต่อไป เราเลือกที่จะไม่ตอบโต้อย่างพยาบาท แต่ก็ไม่ทนให้เขาทำลายหัวใจเราซ้ำอีก นี่แหละคือทางสายกลางที่แท้จริง ไม่โกรธ ไม่อาฆาต ไม่สาปแช่ง แต่ก็ไม่ยอมอยู่ให้เขาเหยียบย่ำอีก ปล่อยเขาให้กรรมดูแลแล้วเราใช้ชีวิตอย่างสงบ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุคคลทำกรรมเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ถ้าเขาเคยโกหกเขาจะถูกหลอกกลับ ถ้าเขาเคยเอาเปรียบเขาจะถูกรังแกคืน ถ้าเขาเคยทำให้เราเจ็บเขาจะได้รู้จักความเจ็บที่ไม่มีใครยอมรับ เพราะฉะนั้น จงอย่าเสียเวลาอธิบายหรือแสดงความรู้สึกใดๆให้คนที่ไม่เห็นค่าเราอีก เขาจะไม่มีวันเข้าใจ จนกว่าชีวิตจะสอนเขาเอง จนกว่ากรรมจะย้อนคืน และเมื่อวันนั้นมาถึงเขาจะได้รู้ว่า สิ่งที่เขาทำกับเรานั้นมันย้อนกลับมาเจ็บปวดกว่าเสมอ คนที่กล้าเดินออกมาด้วยใจสงบคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องโพสต์ประชด ไม่ต้องแสดงตัวว่าเราเป็นฝ่ายถูก เพราะคนที่เข้าใจในธรรมจะรู้ว่าชัยชนะที่แท้จริงคือการที่ใจเรานิ่งและไม่ทุกข์อีกต่อไป เมื่อเราถอนตัว ไม่เพียงแต่เราจะพ้นทุกข์ แต่เรายังเปิดโอกาสให้กรรมของเขาทำหน้าที่ และนั่นคือบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครช่วยเขาได้นอกจากตัวเขาเอง เมื่อเราถอนตัวจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายเราชีวิตเราจะเบาและสงบ การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องอยู่ต่อ คนที่ทำผิดจะไม่มีวันเรียนรู้ถ้าไม่มีผลกรรมสอนเขา เมื่อเราหยุดอธิบายหยุดยอมและหยุดทน กรรมจะเริ่มทำงาน ผู้ที่เดินจากมาอย่างสงบคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ชีวิตของเราไม่ควรถูกใช้ไปกับการยอมให้ใครมาทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าการให้อภัยเป็นสิ่งดี แต่ต้องเข้าใจให้ถูกว่าให้อภัยเพื่อปล่อยวางความโกรธไม่ใช่เพื่อเปิดประตูต้อนรับความทุกข์เข้ามาอีก พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องกรรมไว้อย่างชัดเจนว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคนที่ทำร้ายเราย่อมหนีไม่พ้นผลแห่งการกระทำของตนไม่ว่าช้าหรือเร็วกรรมย่อมตามสนองอย่างเที่ยงตรงไม่จำเป็นที่เราจะต้องลงโทษไม่จำเป็นต้องแก้แค้นขอเพียงแค่เราถอยออกมาอย่างสง่างามหยุดให้อภัยในทางการกระทำและวางใจให้สงบปล่อยให้กฎแห่งกรรมทำงานแทนเรา การหยุดให้อภัยไม่ใช่ความโกรธเกลียดแต่คือการรักและเคารพตรงเป็นการประกาศกับชีวิตว่าฉันมีคุณค่าเกินกว่าจะให้ใครมาทำร้ายซ้ำเมื่อเราวางตัวเช่นนี้เราจะไม่เพียงรักษาหัวใจของเราไว้ได้แต่ยังเป็นบทเรียนแก่ผู้ที่ทำร้ายเราว่าไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงผลแห่งกรรมได้เลย จงจำไว้ว่าการให้อภัยที่แท้จริงคือการวางใจให้เป็นอิสระ การหยุดให้อภัยคือการไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายซ้ำ กรรมจะทำหน้าที่ของมันเสมอโดยไม่ต้องอาศัยความแค้นของเรา ขอให้ทุกคนมีสติมีปัญญารู้จักให้อภัยอย่างถูกต้องและรู้จักหยุดไอ